พี่น้องจ๋า เสียงยายรินก็บ่ดีพี่น้องเสียงหาย ผักล็อตสุดท้ายพี่น้องค่ะ หลังจากแจกอันงามๆให้หมู่ให้พวกเบิดแล้ว เจ้าของกินอันขี้ร้ายก็เอาแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> เหลือส่ำนี้ล่ะพี่น้องยายรินสิไว้แต่กินกับป่นหรือว่ามื้อนี้ยายรินสิอ่อมใส่หมูก็บ่จักพี่น้องค่ะ กินก่อนที่หนอนสิกินเบิดนี้จากพี่น้องเอ้ยค่ะก็เหลือส่ำนี้ล่ะของในสวนนั่นพี่น้องค่ะ พอได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะบักเขือกับกำลังเป็นหน่วย บ่คาดหวังว่าสิได้กินดอกบักเขือก็ได้ แต่ว่าเขาก็ลอยเป็นหน่วยให้ยายรินอยู่ แต่ว่าอันนี้ติ ตาสะออนเนาะเนาะ โอ้ยยายรินกินตะก่อนเถาะยายรินมักบักเขือเทศ กินบ่ล้างเลยพี่น้อง ยายรินหดน้ำ ใหม่ๆซุมื้อ ถ่ายให้เบิ่งสั้นๆเนาะค่ะเนาะ ป๊าดพี่น้องยายรินได้รับกล่องไปรษณีย์มื้อนี้ เพื่อนรุ่นน้องที่อยู่โพสมัตแล้วส่งหมากมะละมาให้พี่น้องแล้วปลูกเอาเองเด้ ปะทุปะทุยายรินสิตำป่นกินก่อนพี่น้อง ว่าเป็นตาสะออนแต่พี่น้อง อันนี้แม่นผู้ใดส่งอีหยังมาให้ยายรินนี่ยายรินคือผู้ใดสั่งซื้อ ปลาแห้งปลาหัวขาดกับปลาหมึก บ่แม่นเพิ่นส่งของผิดหม้องติพี่น้อง อุ๊ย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 คือเป็นแนวนี้ เฝ้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วรู้แล้วพี่น้องฮู้แล้วว่าผู้ใดส่งมาให้ บ่าวหนองบัวลำภูพี่น้องจ้า แล้วเมื่อเมืองไทยมาแล้วส่งอันปลาแห้งกับอันปลาหมึกมาให้โอ้ยอีพ่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยายรินมางึดมางอหัวใจแท้น้อบาดที่นี่พี่น้องเอ้ย ตายตายตาย ยายรินบ่คิดบ่พ้อว่าเลาสิส่งของมาให้กินเดะ รู้จักกันทาง Facebook ตั้งหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยเลาก็เอิ้นแม่บักเล่แม่บักเล่ค่ะเลาอยู่ทางภาคเหนือทางแมนเชสเตอร์ลิเวอร์พูลพู้นเด้พี่น้องค่ะ อันเลาเป็นคนหนองบัวลำภูพี่น้องจ๋าจ้ะ เลาก็ส่งปลาแห้งส่งปลาหมึกมาให้ยายรินก็ว่าผู้ใดส่งของมาให้ซั้นเดะ ป๊าดอีพ่อเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายหลายในมิตรภาพเด้อค่ะเด้อรู้จักกันทาง Facebook มา10กว่าปีพี่น้องยายรินมีผักนางอังหญ้ามีเมล็ดผักยายรินก็ส่งไปให้เลาลางเทื่อเลาก็ซื้อไส้กรอกซื้อหม่ำซื้ออิหยังจากยายรินยายรินก็ส่งไปให้เลาทางภาคเหนือ พี่น้องลางเทื่อก็เอาเงินลางเทื่อก็บ่ได้เอาเสียแต่ค่าส่งให้กันจั่งซี้พี่น้อง มีเมล็ดผักต่างๆก็ส่งไปให้กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มิตรภาพในต่างแดนพี่น้องจ๋ามาอบอุ่นคักแท้ โอ้ยอ่อนซ้อนหัวใจเพิ่นเด้น้อเนาะค่ะยายรินรู้แล้วว่าผู้ใดส่งของมาให้ยายรินคิดตั้งว่าโดนพี่น้องจ๋าแม่นผู้ใดน้อแม่นผู้ใดน้อพะนะคิดพ้อโตแล้วบัดนี้สิไปประกาศบอกเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่รักทุกๆท่านนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นจั่งใดเบิ่งไตเติ้นไปแล้วหลายนาทีเติบค่ะยายรินบ่ได้สวัสดีตั้งแต่ที่แรกเพราะว่ายายริน ตื่นเต้นพี่น้อง ยายรินบ่อยากเชื่อว่า <laughs> อันพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในเฟซบุ๊กนี่สิส่งของมาให้ยายรินกินเด้พี่น้องยายรินบ่ได้คาดหวังค่ะยายรินบ่ได้คาดหวังแต่ว่าน้ำใจจากพี่ๆเพื่อนๆคนไทยไกลบ้านเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันกัน ซึ่งยายรินก็ได้รับบ่อยครั้งบ่ว่าสิเป็น กางเกงช้างจาก น้องเจนจรัสเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็จากท่านรองตุ๊กตานะคะแล้วก็จาก ประธานนาลีที่ให้ถ้วยกาแฟ สวยๆมาพี่น้องจ๋า ยายรินได้รับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักแล้วก็ให้ความเมตตากับยายรินส่งอันนั้นอันนี้มาให้ซึ่งยายรินเห็นแล้วยายรินก็รู้สึกปลื้มพี่น้องจ๋ารู้สึกปลื้มยายรินก็เลยมาอัดคลิป อยากกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับมิตรภาพดีๆที่มีให้ยายรินเด้อค่ะเด้อยายรินบ่มีหยังให้ตอบกลับแทนคุณดอกค่ะนอกจากกำลังแรงใจที่ลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่ายายรินอินดี้คนนี้ที่สิให้ได้หรือว่ารับฟังปัญหาต่างๆหรือว่าเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในการสู้ชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะเนาะค่ะซึ่ง บุคคลที่ส่งของมาให้ยายรินกินนี่รู้จักกันมา10กว่าปีแล้วเดะ คุณพี่เควินนี่เลา เป็นบ่าวหนองบัวลำภูพี่น้องเลามาอยู่ประเทศอังกฤษโดนแล้วเลาอยู่ทางภาคเหนือพู้นล่ะก็ฮักแพงกันคืออ้ายคือน้องเนาะเนาะเลาก็เอิ้นแม่บักเล่แม่บักเล่ซึ่งยายรินมีลูกชายคนโตชื่ออูเล่เนาะค่ะเนาะเลาก็เอิ้นแม่บักเล่แม่บักเล่ภาษาอีสานบ้านเราเนาะค่ะเนาะส่วนน้องนุ่มนี่กรรณิกานี่วิภาสิรินี่ <laughs> เอิ้นนามสกุลเขาเจ้าเอิ้นบ่เคยถูกจักเทื่อเอิ้นสลับกันพี่น้องนางเป็นคนทางจังหวัดอุบลพู้นล่ะพี่น้องค่ะน้องคนนี้ยายรินรู้จักตั้งแต่มาประเทศอังกฤษนะคะตอนนี้ยายรินอยู่ประเทศอังกฤษก็14ปีแล้ว ก็เท่ากับ เวลาที่รู้จักกับน้องคนนี้นะคะรู้จักตั้งแต่นางยังบ่มีลูกตอนปัจจุบันนี้นางมีลูกสองคนจนใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวแล้วก็รู้จักกันก็ฮักแพงกันเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน มีแนวใดแซ่บก็ส่งสู่หากันพี่น้องจ๋านี่คือมิตรภาพต่างแดนที่เรามีให้กันคนไทย ต่างแดนนะคะคนไทยที่ไกลบ้านมาอยู่ ไกลบ้านถิ่นฐานบ้านช่องบ้านเราเนาะค่ะเนาะก็ฮักกันคือพี่คือน้องพี่น้องจ๋า คือร้อนแต่บัดทีนี้ ฮักกันคือพี่คือน้องมีอิหยังก็ให้กันกินพี่น้องมีอิหยังก็ให้กันกินจ้ะจั่งยายรินนี่มีแนวใดแซ่บๆดีๆยายรินก็ส่งไปให้เดะบ่ต้องเว้าเรื่องเงินพี่น้องคะใช่อยู่เราทำงานหนักเพื่อที่จะหาเงินมา support ตัวเองใช้จ่ายซื้อความสุขให้ตัวเองแต่บางครั้งความรู้สึกน้ำใจมิตรภาพดีๆเงินมันซื้อบ่ได้พี่น้องแม่นอยู่สิ่งของเหล่านั้นเราจะต้องใช้เงินซื้อ เฮาบ่ใช้เงินซื้อ เฮาสิได้กินบ่ แม่นบ่พี่น้องว่า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราซื้อมาแล้ว เราคิดถึงใครคนหนึ่งเนี่ย ถึงแม้ว่าเราไม่เคยพบหน้า หรือพบหน้าก็ดี สนิทก็ดี ไม่สนิทก็ดี เฮาส่งไปให้เพิ่นกินนี่ มันเป็นความสุขพี่น้องคะ ความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ความสุขทั้งผู้รับนะคะ นี่ก็คือชีวิตในต่างแดนที่ในส่วนหนึ่งที่ยายรินอยากสิเว้าให้ฟังว่า การแบ่งปันหรือว่ามิตรภาพดีๆ เกิดขึ้นได้นะคะ ในทุกหนทุกแห่ง น้ำใจคนไทยไม่เคยเหือดแห้งพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ไสก็ฮักก็แพงกัน ยามซังกันก็ด้วยเหตุและผลต่างๆ นั่นๆ ตามประสาทั่วไปเนาะค่ะเนาะ นับประสาอิหยังตั้งแต่หมู่แต่พวกลูกคนละพ่อละแม่ ร้อยพ่อพันแม่มาพ้อกัน ตั้งแต่พี่แต่น้องออกฮูเดียวกัน อยู่ในท้องเดียวกันก็ยังบ่ถืกกัน นับประสาอิหยังกับผู้อื่น แต่ว่า ณ ขณะนี้ ตอนนี้เฮามาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนี่ ฮักกันแพงกัน มีแนวใดแซ่บแนวใดดี เฮาก็ส่งไปให้กันกิน แบ่งปันซึ่งกันและกันโดยปราศจากเงินทองที่จะถามไถ่ ยายรินกราบขอบพระคุณหลายๆ ถึงพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ ท่านที่เป็นผู้ติดตามของยายรินในช่องยูทูบก็ดี ในเพจยายรินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องก็ดีนะคะ ขอบบุญขอบคุณในทุกๆ มิตรภาพที่ดี ความปรารถนาดีที่มีให้ยายรินแล้วก็เพื่อนๆ ร่วมโลกด้วยกันนะคะ ค่ะ รักกันวันนี้ดีกว่าพี่น้องคะ ชีวิตมันสั้นค่ะพี่น้องคะ อิหยังที่เฮ็ดแล้วมีความสุขเฮาก็เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮ็ดแล้วรู้สึกบ่สำบายใจ รู้สึกบ่ดี เฮาบ่ต้องเฮ็ด ทุกคนเลือกได้ค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นที่ยายรินสิจบคลิปนี้ไป ยายรินกราบขอบพระคุณหลายๆ ถึงพี่ๆ เพื่อนๆ สู่ผู้สู่คน ลุงป้าอาวอา สู่ผู้สู่คน พี่ๆ เก่าๆ เพื่อนๆ ใหม่ๆ ที่เข้ามาติดตามบ้านน้อยยายรินเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่ยายรินเอาเรื่องนี้ออกมาเว้า ยายรินอยากให้รู้ว่ามิตรภาพในต่างแดนบ่ได้มีแค่สังคมตอแหลนะคะ สังคมที่มีความฮัก ความจริงใจ ความปรารถนาดีให้กันและกันก็ยังมีอยู่ ณ จุดนี้นะคะ ดังนั้นแล้วคลิปนี้ยายรินก็อยากนำมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องทางบ้านเฮาได้รับรู้ แล้วก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องทางหนองวัวซอ ทางอุดรธานี ทางหนองบัวลำภู แล้วก็ทุกหนทุกแห่งทุกๆ จังหวัดที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาติดตามบ้านน้อยยายรินอินดี้เด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามเพจยายรินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องด้วยนะคะ สองอย่างนี้สิลงในเรื่องราวที่แตกต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังคงความเป็นเมียฝรั่งเล่าเรื่องอยู่ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย